ยังคงอยู่ในเรื่องของการเผาแล้วก็ PM 2.5 ไม่ได้หนักและรุนแรงเพียงแค่พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเท่านั้น
อืม ครับ
จังหวัดพิจิตรก็เช่นเดียวกันค่ะ จนทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ สั่งเลยค่ะ คุมเข้ม ห้ามเผาในพื้นที่ทางการเกษตรที่โล่งแจ้ง แล้วก็ชุมชนตลอดจนริมทางค่ะ ทางด้านของนายพยนต์อัศวพิชยนต์นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็ได้กล่าวว่าขณะนี้จังหวัดพิจิตรประสบกับปัญหาการเผาในที่โล่งแจ้ง พื้นที่ข้างทางพื้นที่ทางเกษตรเป็นจำนวนมากเลยนะคะ มีการเก็บสถิติตั้งแต่เดือนมกราคม 2566 ค่ะ จนถึงปัจจุบันนะคะ เกือบ 400 จุดเลยคิดเป็นร้อยละ 93 อยู่ในพื้นที่ทางการเกษตร และอีกร้อยละ 7 อยู่ในพื้นที่ชุมชนนะคะทำให้เกิดมลพิษและปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า PM 2.5 นั่นเอง ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของประชาชน ก่อให้เกิดหมอกควันเป็นจำนวนมาก กระทบกับทัศนวิสัยในการจราจรทำให้เกิดไฟเนี่ยไหม้ลามไปจนถึงบ้านเรือนประชาชน พื้นที่ข้างเคียงเนี่ยเสียหายเป็นวงกว้าง จนไม่สามารถควบคุมได้ อีกทั้งยังขัดต่อประกาศจังหวัดพิจิตรเรื่องขอความร่วมมืองดการเผาในที่โล่งทุกประเภทอย่างเด็ดขาด ประจำปี 2566 และเป็นความผิดตามกฎหมาย หากฝ่าฝืนจะมีความผิดจับปรับจริงทุกกรณี ที่ผ่านมาจังหวัดพิจิตรค่ะ ก็ได้มีการทำการจับกุมและปรับแล้วนะคะจำนวน 8 รายในพื้นที่ 7 อำเภอค่ะ
ดังนั้นนะครับจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนทราบครับว่าการเผาในที่โล่งแจ้งเป็นการกระทำความผิด แม้จะเผาในที่ของตนเองก็ตามนะครับหากทำให้เกิดเหตุรำคาญเช่นกลิ่นแสงรังสีเสียงความร้อนสิ่งมีพิษ ความสั่นสะเทือนฝุ่นละอองเขม่าเถ้าหรือกรณีอื่นใด จนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตามความในมาตราที่ 25 นะครับ พระราชบัญญัติสาธารณสุขพุทธศักราช 2535 ผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้พบเห็นการกระทำความผิดนะครับ สามารถแจ้งสถานีตำรวจในท้องที่ให้เข้าดำเนินการตามกฎหมายได้ทันทีครับ หรือโทรแจ้งสายด่วนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 1136 นะครับ และหากท่านใดเนี่ยมีความจำเป็นครับต้องเผานะฮะก็ขอให้แจ้งอำเภอเกษตรอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ
โอ้